จะผ่านคืนนี้ยังไงข้างกายไม่มีเธออยู่ ติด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 อยากบอกให้รู้ฉันคงต้องตายถ้าขาดเธอ ติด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 อยากกอดเธอไว้นานๆอีกสักครั้งก่อนจะจาก เท็ดเท็ดเทมันทรมานแทบจะขาดใจ แต่เท็ดแต่เท็ดแต่เท็ดแต่เธอเท็ดแต่เท็ดตึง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 ตอบฉันหน่อยได้ไหม ก่อนที่เธอจะจากไป ก่อนที่ลมหายใจฉันจะสิ้นสุด วันนี้ เคยรักฉันบ้างไหม อยากจะถามครั้งสุดท้ายก่อนคืนวันนั้นโหดร้ายจะมาถึงโอ้ยวันนี้ ตอบฉันหน่อยได้ไหม ว่าทำไมต้องหลอกฉันถ้าไม่รักก็บอกกันตั้งแต่วันนั้นตึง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  อย่าฝันจะได้ว่าจะ